ชอบวิชาคอมครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เคยไปแข่งครับ
สวัสดีน้องๆด้วยครับ
สวัสดีครับ
น้องชื่ออะไรอยู่โรงเรียนอะไรกันบ้างครับ
ชื่อเด็กชายจินรัตน์ รักชา มาจากโรงเรียนแจ้ห่มวิทยาครับ
สวัสดีครับ เด็กชายปาฏิหาริย์ ประมาณครับ มาจากโรงเรียนแจ้ห่มวิทยาครับ
น้องอยากเรียนเสริมวิชาไหนมากที่สุดครับ
ชอบวิชาคอมครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เคยไปแข่งครับ
ชอบวิชาคอมครับ เพราะอยากเรียนรู้เกี่ยวกับคอมให้มากขึ้นครับ
แล้วอาชีพในฝันของน้องคืออะไรครับ
อยากเป็นนักฟุตบอลครับ
อยากเป็นสตรีมเมอร์ครับ
น้องเรียนจบแล้วอยากไปต่อโรงเรียนที่ไหนครับ
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีเหมือนกันครับ
ถ้ามี summer camp จีนกับไต้หวันน้องๆอยากจะไปประเทศไหนกันครับ
จีนครับ เพราะว่ามันเจริญ
ประเทศจีนครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าอยากลองกินอาหารจีนดูครับ
ก็สำหรับวันนี้พวกพี่ก็ขอบคุณด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับน้องๆ คนไหนที่อยากพูดได้จริง อยากใช้ภาษาแบบมั่นใจสมัครได้เลยตอนนี้ แล้วไปสนุกกันกับคอร์ส Summer Camp ต่างประเทศที่ Udefined Tech Academy ได้เลยค่ะ